สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะมาพูดถึงบอนสีนะคะ ที่บางทีนะคะ เราสั่งมาเราได้รับบอนสีที่ เขาเน่านะคะ ใบเขาเน่านะคะ หรือว่าใบเขาเหี่ยวแห้งเหลืองจนกระทั่งแบบ ไม่เหลือความสวยอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเราเบื่อที่จะคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเนาะ เบื่อทวงเบื่อเคลมนะคะ เรามีวิธีการง่ายๆนะคะ ในการดูแลรักษาเขานะคะ พวกบอนสีเนี่ยเขาจะมีหัวอยู่ในดินนะ ทุกต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่โดนตัดหัวไปก็คือเขาจะมีหัวอยู่ในดิน โดยเฉพาะพวกที่ไม้แยกหน่ออะไรเงี้ย ก็คือเขาก็จะมีหัวเล็กๆติดมาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เมื่อเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนี่ยหัวเขาก็จะโตขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาหัวของเขาเนี่ยมาชำเอาไว้นะคะ อย่างของมุมเกษตรต้นนี้นะคะ เป็นบอนสีนะคะ เหมือนจะเป็นบอนสีตัวนี้แม่กลองนะคะ แล้วก็พอมาถึงเนี่ยเขาเน่านะคะ เขาเน่านะ อย่างต้นนี้นะคะ เขาก็เน่าลักษณะแบบนี้แหละ แต่ว่าไอ้ต้นนี้เนี่ยเขาก็จะไม่เหลือหลอดไม่เหลือใบเลยนะคะ ก็คือเขาโดนตัดไปตรงนี้ แล้วก็ก้านเขาก็เน่าลงไปหมดเลยนะคะ มุมเกษตรก็เลยแต่เขายังมีหัวอยู่นะคะ เป็นบอนจีนนะต้นนี้นะคะ โชคดีที่เขามีหัวนะคะ มุมเกษตรก็เอาเขามาชำนะคะ เอาเขามาปลูกไว้ตามปกตินะคะ ตอนแรกมุมเกษตรไม่เห็นตรงยอดที่เขาโผล่มาตรงนี้นะ ก็คือกะว่าจะคุยดู แต่ว่าลองด้วยความที่มุมเกษตรใช้แก้วปลูกนะคะ มุมเกษตรก็เลยลองพลิกมาดูรากของเขานะคะ รากของเขาชัยไปทั่วแล้วนะคะ แล้วก็มุมเกษตรลองสะกิดดูเบาๆนะคะ สรุปก็คือเขางอกออกมานะคะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าเขางอกออกมา 1 2 3 นะคะ 3 หน่อนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยยังเหลือเขี้ยวอยู่ไหมนะคะ ถ้าเหลือเขี้ยวอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาอีก ก็เราก็จะได้ทรงพุ่มนะคะ ทรงกอนะคะ หัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ หัวนี้ค่อนข้างใหญ่เขาก็งอกออกมา 3 ต้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะคะ ว่าต้นอื่นเขาจะงอกไหมนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีการบ่มนะคะ ได้นะ บ่มโดยการที่เราใช้ถุงปิดหรือว่าใช้ฝาครอบก็ได้นะคะ แต่ของมุมเกษตรเนี่ยก็คือไม่ใช้ฝาครอบไม่ใช้อะไรเลยนะคะ ก็คือ ปลูกแล้วก็เอาเขาวางไว้แบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าบางที ถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปเขาก็อาจจะมีการเน่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆบ่มอย่างนี้เนี่ยควรที่จะเอาไว้ในร่มลำไรก่อนนะคะ แล้วก็พอเขาเริ่มงอกเริ่มใบเขาเริ่มมาเราค่อยๆขยับออกแดดก็ได้นะคะ ของมุมเกษตรต้นนี้เนี่ย คือเขามาแล้วแบบเขาเน่านะคะ แล้วก็พอตัดเขาก็เน่าลามไปที่หัวนะ มุมเกษตรก็เลยดึงเขาออก แล้วก็เอาเขามาปลูกสรุปก็คือเขารอดนะคะ ไม่ว่าบอนจีนบอนไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้รับแล้วขี้เกียจเคลมอะไรเงี้ย หรือว่า อยากจะ เขาเรียกว่าขี้เกียจเคลมนั่นแหละนะคะ เราก็ทำการปลูกแบบมุมเกษตรก็ได้เนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมาอัปเดตนะคะ ว่าเขาโตแค่ไหนแล้วนะคะ หรือว่าบางทีถ้า บอนสีที่สวนของเพื่อนๆติดเชื้อราเน่านะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ ก็คือขุดหัวขึ้นมาล้างนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งสักวันหนึ่งหรือว่าอย่างน้อยก็สัก3ชั่วโมงนะคะ แล้วเราเอาไปลงปลูกลงไปบ่มใหม่เดี๋ยวเขาก็จะงอกต้นใหม่ออกมาเนาะอย่างมุมเกษตรเนี่ยเคยเอาบอนสีนะคะไปวางไว้ใต้ต้นตะขบแล้วก็เชื้อรากินนะคะใบเขาเน่าหมดเลย มุมเกษตรก็ใช้วิธีนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็หัวนี้เนี่ยเป็นหัวบอนสีนำเข้าหัวบอนสีจีนเลยแหละนะคะ แต่ว่าพอเขาเน่าปุ๊บมุมเกษตรบ่มก็คือเขาเกิดออกมาเนาะเดี๋ยวยังไงถ้ามุมเกษตรถ้าเขาโตขึ้นนะคะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในคลิปถัดไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีกระถางนะคะ สามารถใช้วิธีของมุมเกษตรได้นะ ใช้แก้วเป็นแก้วชานมไข่มุกนะคะ มาอบได้นะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาอัปเดต แล้วก็พูดถึงถ้าบอนสีเน่าไม่อยากเคลมนะคะ เราสามารถที่จะใช้วิธีการดูแลง่ายๆ แค่นี้เพื่อที่จะให้เขาฟื้นตัวแล้วก็กลับมาสวยเหมือนเดิม ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ